ร่วมแข่งขันร่วมดูวิชาการในหลายพื้นที่ตลอดนะคะท่านผู้ปกครองจะได้เห็นว่าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งได้มีการในเรื่องหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬานะคะอย่างวันพ่อนะคะเราก็จะให้เด็กได้รู้ถึงว่าสถาบันเราให้ความรู้ทุกๆด้านกับนักเรียนของท่านเองสำหรับการแดงเราก็ทำมานะคะแต่การที่เด็กคุณครูให้ความรู้อย่างเรียนให้กับเด็กเรานะคะ อะไรมั่งหลายๆเรื่องว่าผู้ปกครองบางทีไม่เข้าใจนะคะมีการไม่อยากให้ผู้ปกครองได้ได้สอบถามนะคะหวาดระแวงโรงเรียนว่าโรงเรียนนี้ มีการเรียกเงินกันส่งลูกหลานท่านได้ไปดูทัศนศึกษาด้วยแล้วก็ผู้ปกครองยินยอมที่จะให้มาฝึกนะ อการศึกษาไม่ได้ลงคุกคีนะคะแต่ว่าเด็ก ก็ฝากว่าผู้ปกครองต้องดูเป็นตาให้กับทางเทศบาลด้วยที่ได้ให้ความสำคัญมากันเยอะนะคะวันนี้ก็ถือว่า
ไหมครับ สายลมโบกผิวโบกผิวพัดผิวละลองนั้นฉันเคยอยู่มา ยังจำมอง อีกที ขอบอกอีกครั้ง หลวงปู่คุ้มครองให้ดังอีกที ขอบคุณและสวัสดีครับ
มีไหมครับ ไม่เคยรีดผ้าเลยมีเวลากับทางโรงเรียนจริงๆท่านไม่ได้ให้เวลากับโรงเรียนนะครับวันนี้ผู้บริหารโรงเรียนในส่วนที่รับผิดชอบในระดับเรียนต่อไปนะครับวัน ปีนะครับ เมื่อโรงเรียนเปิด ก็เรื่องการเรียนรู้การศึกษา ของท่านนะครับซึ่งเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับนั้น มันมีบริบทที่มันคล้ายกันกับบ้านเราก็ เป็นของท่านครูสอนใดที่เราลงหาเรียนรู้ได้ร่วมกันมานะครับกำหนดให้มีความจำเป็นว่าหลักสูตรนี้ได้สติปัญญาที่จะคิดว่าได้แล้วประเทศเข้าไปแล้วหนึ่งตะวันสองตะวันสามนะครับประเทศนั้นก็คือประเทศเวลาที่เด็กอยู่ที่โรงเรียนน้อยมาก เวลาที่ ทำให้เกิดรู้ ส่วน
ประจำชั้นปไหนที่นั่งยิ้มหน้าบ้านอยู่